สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Tong นะคะ วันนี้จะพามัดมามัดมอเตอร์นะคะ ใครที่ไม่เคยเห็นการมัดมอเตอร์นะคะ นี่คือมอเตอร์เครื่องปั่นไฟ เป็นมอเตอร์ สิบห้า กิโลวัตต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเชือกแบนนะคะ
เป็นผ้า
เป็นผ้า เป็นผ้ามัดมอเตอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้คือชุดไฟออก สามร้อยแปดสิบ โวลต์ แล้วก็ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ พันเสร็จแล้วนะคะ รายละเอียดก็เข้าไปดูในช่องเมียช่างได้นะคะ เมียช่างลงคลิปไว้แล้วนะ พิมพ์ไปที่เมียช่างก็ขึ้นแล้วค่ะ ก็พันแบบนี้นะคะ มัดแบบนี้นะ พันเป็นแบบเกล็ดปลานะคะ ค่อนข้างหาดูยากนะ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปรับชมได้เลยนะคะ ใครที่รับชมมาจนถึงวินาทีนี้แล้วนะคะ ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่อง Mr Tong ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ช่องเล็กๆ ช่องนี้ก็ต้องการกำลังใจอีกเยอะเลยค่ะ ช่องนี้ก็เอ่อทางช่องก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับ เอฟ ซี ด้วยนะคะ เพราะว่าช่องนี้เป็นช่องส่งงานรับงาน แล้วนานๆก็จะมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับงานซ่อมนะคะ มาให้ได้รับชมบ้างนะคะเนาะ ส่วนถ้าใครที่อยากรู้อะไรเป็นพิเศษก็ให้คอมเมนต์ไว้นะคะ ถ้าช่างทองว่างจะมาตอบให้นะจ๊ะ
ตัวนี้พอเสร็จหกโปนก็จะมัดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือจะมัดรวมอีกทีหนึ่งนะ
ก็คือเก็บรายละเอียดเฉพาะตัวนี้ก่อน
ใช่
ใช่ไหมคะ ตัวนี้คือชุดไฟออก
เพราะว่าเราต้องเก็บรายละเอียดเฉพาะตัวนี้ เพราะถ้าตัวนั้นมาทับตรงนี้แล้ว เรามาเก็บรายละเอียดทีหลังอ่ะมัน
ไม่ได้
มันมันจะรายละเอียดมันจะไม่ดีเท่าเราเก็บก่อนนะครับ
ยาก